ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง ที่เข้ามารับชมช่องโปรตุเกสงานสวนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องเฮาไปหาเห็ดนะครับ ไปเบิ่งหนทางที่สิไปหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ที่ทางที่เฮาสิไปหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเนาะพี่น้องมันเป็น คือทางไปหาเห็ดบ้านเฮาบ่นะครับเนาะ ครับก็มันขึ้นเนินนะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับก่อนที่ไปฮอดป่าเห็ดนะพี่น้องเนาะนี่ครับ ไปนำทางพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นเนินก็จูงเอาครับจักรยาน คู่ใจของผม นะครับ ย่างไปครับพี่น้อง ขึ้นเนินนะพี่น้องเนาะ นี่เป็นบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ก่อนที่สิไปฮอดป่าเห็ดเดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งหนทางนะครับเป็นแยกเป็นทางอย่างไร คือบ้านเฮาบ่นะครับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นถนนหนทางนะพี่น้องเนาะ อยู่ประเทศโปรตุเกสเด้อพี่น้องเด้อ ผมพาพี่น้องเฮามาเบิ่งทางที่สิไปหาเห็ดนะพี่น้อง เป็นทางดินแดงคือบ้านเฮานะพี่น้อง นี่ครับ ทางรถเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ กันดารเด้อจักหน่อยครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง ทางไปหาเห็ดบ้านเฮาพี่น้อง ประเทศโปรตุเกสนะครับพี่น้อง ปั่นจักรยานไป พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ถนนหนทางที่สิไป หาเห็ดเลยพี่น้อง ปั่นจักรยานไปครับ นี่ฝนตกนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนมันตกดีนะครับพี่น้องเด้อ เห็นไหมครับที่เป็น หลุมเป็นทรายเป็นน้ำเป็นแอ่งนะพี่น้อง ลุยเลยครับ อยากให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับถนนหนทาง ไปให้ไปสวนไปเก็บเห็ดครับทางไปเก็บเห็ดนะพี่น้อง นี่ครับ ปั่นจักรยานมาออกแอกครับผมเป็นทางลูกรังพี่น้อง ทางลูกรัง ขึ้นเนินขึ้นป่าไปแล้วพี่น้องอันนี้ก็เข้าป่า ยูคาพี่น้อง มาหอดหมองนี้มันสิเป็นสามทางเลยพี่น้องเด้อ ไปนี่ทางหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ไปทางนี้มีทางแยกอีกพี่น้องนี่ เห็นไหมครับ นี่ทางแยกขึ้นไปนะปู๊ทางในนี่เป็นป่ายูคาพี่น้อง นี่ครับ ไปทางพุ่นแล้วพี่น้อง นี่ไปทางนี้พี่น้องมีหลายทางพี่น้องเนาะ มีพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ก่อนที่สิฮอดป่าเห็ดเลยพี่น้อง อันนี้เป็นป่าไม้ยูคาเลยครับพี่น้อง ป่าไม้ยูคา อันต่างประเทศเลยพี่น้อง นี่ ประเทศโปรตุเกสพี่น้องอันนี้ก็เป็นถนนหนทางที่ว่าสิขึ้นไปหาเห็ดหา แนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ แต่เก่ากับน้ำมูนี่แล้วไม่เห็ดมันก็ออกครับน้ำปลายูคานี่ มาหอดนี่ก็เป็นทางสามแพร่งอยู่แล้วพี่น้อง นี่ก็ไปทางพูดเด้อพี่น้อง เข้าไปในป่ายูคาไปทางพุ่นละ อันนี้เป็นบรรยากาศในป่ายูคาเลยพี่น้องเด้อ เป็นร้อยๆไร่พุ่นละพี่น้อง หลายร้อยไร่ครับแต่เก่าผม เมื่อปีที่แล้วผมก็มาหาเห็ดอยู่นี่พี่น้องป่ายูคามันมีเห็ดอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้พาพี่น้องเขามาเบิ่ง ถนนหนทางที่ว่ามาหาเห็ดนะพี่น้องเนาะนี่ ทางสามแพร่งพี่น้อง นี่ก็ไปอีกทางหนึ่งพี่น้อง มาหาเห็ดนะพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็ไปอีกทางหม่องนึงพี่น้องนี่ ขึ้นเนินไปครับ พาพี่น้องเขามาเบิ่ง ว่า ฝนตกเขาคักนี่มัน อัน เป็นเฟิร์นเป็นอันนี้ขึ้นมานะพี่น้องเนาะเขียวๆนี่ นี่ครับ หมู่นี่คือว่าทำให้เกิดเห็ดได้พี่น้องมันซุ่มซื่นนะพี่น้องเนาะนี่ครับ เขียวๆนี่ครับเป็นเฟิร์นเป็น อันนี้ สาลายเป็นตะไคร่น้ำนะพี่น้องเนาะ นี่ครับปีกายก็มาหาเห็ดอยู่นี่แหละครับปีนี้มันพันได้ออกเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมพาพี่น้องเขามาหาเบิ่งว่า ความอุดมสมบูรณ์มาเบิ่งป่า มาเบิ่งหนทางหาเห็ดหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ก็จอดจักรยานไว้คู่ใจ นี่พี่น้อง ไปถึงพูนพี่น้องเนาะ บรรยากาศป่าๆพี่น้อง มาหาเห็ด ก่อนที่สิฮอดป่าเห็ดนะพี่น้องมันก็ผ่านป่ายูคาผ่าน อันป่าไม้เข้าไปพี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆหรอกครับ ว่ามาหาเห็ดหา อันนั้นไปทางใดจังใดนะพี่น้องเนาะโอ้ยยังใครเจ้าเพิ่นไปหาเห็ด บอกกันแม่มๆครับพี่น้อง ถนนหนทางเป็นดินลูกรังพี่น้องเนาะ นี่ครับดินแดงบ้านเฮาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศป่ายูคาไปป่าเห็ดไปทางพูนเนี่ยพี่น้องเนาะ ครับ ผลเป็นบอกกันแม่มๆทางพุ่น ไปหาเห็ดพี่น้อง ก็ว่าด้วยการทางไปหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ทางที่สิไปหาเห็ดนะพี่น้องเนาะ ปั่นจักรยานนี่พี่น้อง ครับ ก็ยังบ่ทันได้วิดป่ายูคาพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ หนทาง ไปหาอยู่หากินหาเห็ด วิดป่ายูคาพุ่นนะพี่น้องสิมีก็สิไปฮอดป่าเห็ดเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้พี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เอา นี่ครับ อันวิดป่ายูคาแล้วก็จังสิแม่นป่าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะให้มาเบิ่งถนนหนทางที่ไปหาเห็ดซื่อๆครับอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้อง